จอเล่นเกม refresh rate เท่าไหร่ถึงจะดี 120 Hz 165 Hz 240 Hz หรือว่าต้อง 540 Hz อย่างเจ้าจอ benq zowie ตัวนี้ที่ออกแบบมาเพื่อนักกีฬา e-sport มืออาชีพโดยเฉพาะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากพวกจอ gaming ทั่วไปยังไง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย ถ้าเพื่อนๆเคยดูการแข่งขันกีฬา e-sport นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ หน้าจอมอนิเตอร์ที่นักกีฬาเขาเลือกใช้เนี่ย ก็คือมักจะเป็นตัว benq zowie นะผมสังเกตได้จากตัวหน้าจอเนี่ยที่จะมี hood เปิดปิดแบบนี้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ด้านหลังของเขาเนี่ยที่เป็นตัวรูป ZOWIE เป็นเอกลักษณ์เลยนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเราไปสำรวจดูลึกๆเลยนะครับ อย่างเกม Counter Strike 2 นี้เนี่ยจะมี Pro Player เนี่ยเลือกใช้จอ ZOWIE ก็คือสูงกว่า 90% เลยนะ ในขณะที่เกม Valorant เนี่ยกว่า 70% จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวหน้าจอ benq zowie นี่เองนะก็คือไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งาน Home Use ทั่วไปนะครับ แต่ออกแบบมาเพื่อนักกีฬา e-sport จริงจังจริงๆนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการแบบประสบการณ์เหมือนกับนักกีฬา e-sport เนี่ยก็มาลองเลือกใช้งานดูกันได้นะครับผม โดยรุ่นที่บอลได้มารีวิวในคลิปนี้นะครับ เป็นตัวล่าสุดเลยนะก็คือตัวรุ่น ZOWIE XL2586X ตัวล่าสุดนะครับที่อัปเกรด refresh rate ขึ้นมาจากเดิมเนี่ยรุ่นเก่า 360 Hz ขึ้นขยับมาเป็น 540 Hz เลยนั่นเองนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการ์ดจอรุ่นไหนเนี่ยขับไหวหรือเปล่า จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือตัวหน้าจอ panel ของเขาเนี่ยก็คือเป็น panel Fast TN ที่เป็นแบบ Liquid Crystal นะผม Response Time เขาเนี่ยต่ำแค่เพียง 0.2 millisec เท่านั้นนะ เรียกได้ว่าแบบน้องๆ พวก panel OLED เลย ขนาดหน้าจอของเขานะครับขนาด 24.5 นิ้วเป็นแบบไซส์พิเศษเลยนะ ซึ่งเขาคงคำนวณมาแล้วว่าหน้าจอขนาดนี้เนี่ยคือเหมาะสมกับการใช้งานแบบ e-sport ที่สุดนะครับ ส่วนความละเอียดหน้าจอนะครับผมหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหน้าจอ 4K หรือเปล่า ไม่ใช่นะ เป็นความละเอียด Full HD นะครับผม 1920 คูณ 1080 16:9 ธรรมดาเลยนะ โดยสิ่งที่เป็นไฮไลท์เด็ดของตัวจอ Gaming ZOWIE ตัวนี้เลยนะครับ คือเขาจะเน้นในเรื่องของ motion clarity มาก ๆ นะครับ คือเขาจะมีตัวฟีเจอร์ Dynamic Accuracy นะผมหรือว่า DiAc นะ ซึ่งในตอนนี้เขาพัฒนามาเป็นเวอร์ชัน2 แล้วนะ แล้วก็ที่อยู่ในจอนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว DiAc 2 นั่นเอง โดยที่ตัวฟีเจอร์นี้นะครับจะช่วยลดอาการการเกิดภาพเบลอภาพผ้ามัว หรือว่าการเกิด ghosting นะ ซึ่งเขาได้มีการเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่ามันแตกต่างจากพวก panel ที่เป็น IPS ยังไงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเกม Counter Strike นะครับโดนปาระเบิดแฟลชอัดหน้าไปเนี่ยภาพก็จะสว่างขาวเต็มหน้าจอเลยนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่ภาพมันขาวจะกลับมาเป็นภาพแบบปกติเนี่ยตัวหน้าจอ ZOWIE ตัวนี้นะครับที่มีฟีเจอร์ DiAc 2 นี้เนี่ยภาพมันก็จะกลับมาเร็วกว่าพวก Panel IPS ทั่วไปนะ แม้ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่หลักเสี้ยววิก็ตามนะครับ แต่เสี้ยววิตรงนี้เนี่ยก็มีผลต่อการแข่งขันแพ้ชนะได้เลยนะ ทีนี้มาดูที่ดีไซน์ตัวหน้าจอกันบ้างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยไอ้มิบอลชอบมากเลยนะ มันมินิมอลแล้วก็เรียบง่ายสุดๆ เน้นแบบใช้งานจริงๆนะครับ สังเกตจากตัวหน้าจอของเขาเลยนะ จะเห็นได้ว่าเขาไม่มีโลโก้ตัว ZOWIE ตัว BenQ ให้เราเห็นมารำคาญตาเลยนะ คือเขาไปไว้อยู่ด้านหลังหมดนะครับทำให้ เราเนี่ยโฟกัสแต่ตัวหน้าจอจริงๆนะครับถ้าเป็นจอ gaming ยี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีโลโก้อยู่ตรงนี้บ้างมีตรงด้านหลังบ้างมีไฟอง RGB อะไรบ้างนะครับซึ่งทางตัวหน้าจอ ZOWIE นี่เองนะครับคือเขาจะตัดฟีเจอร์แบบนี้ทิ้งออกหมดเลยนะเน้นใช้งาน pure ๆนะครับเป็นแบบ Esports Design โดยเฉพาะขาตั้งเนี่ยก็แบบมาประหยัดพื้นที่เหมาะกับการวางแผ่นรองเมาส์ใหญ่ๆถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นที่ไอ้บอลเคยใช้งานมานะจะเป็นแบบขาตัว V บ้างขาแบบเป็นอันใหญ่ๆกว้างๆกลางเป็นตัว U ตัว V เนี่ยก็คือมันเกะกะพื้นที่โต๊ะนั่นเองนะครับส่วนตัว ZOWIE นี่คือวางก็ไม่รู้สึกเกะกะอะไรเลยนอกจากนี้ตัวแกนขาตั้งของเขานะครับสามารถปรับได้หลายระดับนะแล้วก็ที่สำคัญเขาจะมีตัวมาตรวัดบอกเลยว่าปรับระดับนี้สูงเท่าไหร่เตี้ยเท่าไหร่นะครับรวมถึงตัวขาตั้งตรงฐานของเขาเองนี่เนี่ยเขาก็มีระดับบอกเหมือนกันว่าเอียงซ้ายเอียงขวาเท่าไหร่เนี่ยเวลายกจอตัวนี้จากบ้านจากแคมป์เอาไปแข่งกีฬา e-sport เนี่ยจะได้ปรับระดับถูกได้นะไม่ต้องมาแบบกะเอาเองอีกทั้งตอนที่แบบขยับจอเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับมัน smooth มากๆนะเขาใส่ลูกปืนด้านในเนี่ยถึง4ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตรงแกนขาจับจอด้านบนของเขาจะมีการเซาะร่องไว้สำหรับหิ้วจอตัวนี้เนี่ยไปไหนมาไหนจะได้ง่ายๆด้วยนะ ทีนี้มาดูทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อตัวหน้าจอนี้กันบ้างนะครับผมเขาจะมีตัว Display Port เวอร์ชัน 1.4 มาให้ 1 ช่อง HDMI เวอร์ชัน 2.1 3 ช่องนะครับแล้วก็จะมีช่อง Mini USB นะครับไว้สำหรับต่อตัว hub ควบคุมตัวนี้นะครับอันเล็กๆใช้งานง่ายมากๆตัวเครื่องเนี่ยจะไม่มีลำโพงมาให้นะจะมีแค่รูเสียบหูฟังมาให้เท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือด้านหลังของจอนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่แขวนหูฟังมาให้ด้วยเหมือนกันทีนี้เราไปทดสอบหน้าจอ ZOWIE ตัวนี้กันดูนะครับมาดูกันว่าหน้าจอ 540 Hz นี่เนี่ยมันจะต่างจากพวก 240 Hz ที่ไอ้บอลเคยทดสอบมาหรือว่าหน้าจอตัวอื่นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบในการขยับเมาส์มาดูก่อนนะครับโดยจะทดสอบที่ refresh rate 120 Hz 240 Hz แล้วก็ 540 Hz นะมันมีความแตกต่างกันไหมนะจะเห็นได้ว่ายิ่ง refresh rate มากเท่าไหร่นะครับความถี่ของเมาส์เนี่ยก็จะยิ่งถี่มากขึ้นเท่านั้นนะซึ่งรู้สึกได้เลยว่าตัวหน้าจอ 540 Hz นี่เนี่ยมันมีความถี่สูงกว่า 240 Hz แบบเยอะจริงๆไหนๆก็ไหนๆนะลองดู 60 Hz บ้างนะครับ <laughs> เห็นได้ว่ามันแบบเหมือนเมาส์แยกร่างกระตุกกระตุกเลยนะเนี่ย ความถี่คือน้อยมาก ต่อมาเรามาทดสอบที่เว็บไซต์ testufo.com กันบ้างนะครับผมซึ่งจะเป็นการทดสอบ refresh rate ของตัวหน้าจอนะตัวจะให้ตัวภาพ UFO นี้เนี่ยเคลื่อนไหวตาม FPS ทางด้านซ้ายมือนะครับเริ่มจากตัว 68 FPS 135 270 แล้วก็ 540 นะครับผมซึ่งเจ้าตัว 68 FPS ด้านล่างสุดนี้เนี่ยถ้าดูจากสายตาไอ้มอนตอนนี้ก็คือภาพเนี่ยคือเบลอมากนะครับ135 นี่ก็คือเบลอนิดหน่อยนะครับส่วน 270 กับ 540 เนี่ยคือแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับถ้าไม่ได้แบบนั่งเพ่งพินิจจับผิดจริงๆเนี่ยตัว 540 เนี่ยจะมีภาพที่คมชัดกว่านะผมดูละเอียดกว่านะส่วน 270 เนี่ยภาพอาจจะแบบเบลอนิดนึงนะครับผมเบลอแบบน้อยมากๆนะถัดมานะครับเราทดสอบเล่นเกม Counter Strike 2 กันบ้างนะครับผมสังเกต frame rate ตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยวิ่งอยู่ที่ประมาณ 300 นิดๆนะครับ200 ปลายๆนะโอ้โหนี่ขนาดใช้ 4070 นะเนี่ยยังขับ frame rate ได้แค่ประมาณแบบ 200 กว่าๆ300 เองนะถ้าอยากได้ frame rate มากกว่านี้เนี่ยก็ต้องใช้การ์ดจอที่แรงกว่านี้นะ หัวแตกไปครับ ภาพลื่นมากเลยนะเนี่ย หัวแตกหนึ่ง โดยเฉพาะตัวหน้าจอ ZOWIE นี่เองนะครับก็จะมีตัว hub ไว้สำหรับปรับโปรไฟล์สีหน้าจอให้ด้วยนะอันนี้เลยนะผมมีตัวเลข 1 2 3 ปรับได้ 3 โปรไฟล์ด้วยกันอันนี้โปรไฟล์ 1 โปรไฟล์ 2 แล้วก็โปรไฟล์ 3 นะครับผมโปรไฟล์ 3 เนี่ยสีอาจจะซีดนิดนึงนะถ้าชอบแบบสีสดๆนะผมก็เลือกโปรไฟล์ 1 โปรไฟล์ 2 ก็ได้นะผมซึ่งเขาเซตมาให้ด้วยนะว่าโปรไฟล์ 1 เนี่ยไว้สำหรับเล่น CS หรือว่า Counter Strike 2 โดยเฉพาะเลยนอกจากนี้นะครับยังมีโหมดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมของหน้าเมนูเนี่ยก็จะมีโหมด FPS 1 2 3 Gamer 1 2 3 Movie Standard อะไรต่างๆหรือถ้าอยากปรับละเอียดกว่านี้นะครับทาง ZOWIE เนี่ยก็มีฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคือตัวฟีเจอร์ Black Equalizer นะครับผมมีแค่เฉพาะหน้าจอ ZOWIE เท่านั้นนะทางด้านขวามือตรงนี้นะครับผมนี่นะนี่คือเป็นค่าศูนย์อยู่นะครับซึ่งจะช่วยเพิ่มความสว่างของจุดที่มืดนะครับอย่างเช่นตัวในถ้ำตรงนี้ที่มันมืดๆนะครับผมถ้าเราเพิ่มค่ามันไปนะ นี่เลยนะครับตรงนี้มันเป็นสีดำเนี่ยก็จะสว่างขึ้นนั่นเอง นี่คือสว่างสุดละ 20 นะครับเมื่อเทียบกับน้อยสุด0นะเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่าแตกต่างชัดเจน รวมถึงยังมีตัวฟีเจอร์ Color Vibrance นะครับผมที่ช่วยไล่ระดับสีให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับผมนี่คือค่าปกตินะครับจะเป็นค่า 10 นะถ้าเราเพิ่มไปปุ๊บนี่เลยสีเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นทำให้เราเห็นศัตรูได้ชัดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ภาพนี้อย่างสดอ่ะ headshot ไปครับ ต่อมานะครับมาดูเกม Valorant กันบ้างนะครับผม frame rate ของเกม Valorant เนี่ยคือพุ่งไป 400 กว่าๆเกือบ500 เลยนะบางฉากเนี่ย ภาพเนี่ยคือลื่นสุดๆนะครับจนรู้สึกเลยว่ามันแอบจะลื่นเกินไปด้วยซ้ำนะเนี่ย headshot ไปดิ headshot ไปดิ ลื่นมากอ่ะแบบโอ้โห คือแบบขยับนิดเดียวภาพก็แบบเนี่ย มันต่างจากตัว Counter Strike 2 เลยนะเนี่ยแบบเฟรม 200 กับขึ้นแบบ 300-400 อ่ะ หัวแตกไปครับหัวแตกไปครับ มึนนะเนี่ยแค่ได้มึนหัวแล้ว โอ้ย แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทดสอบใช้งานทั่วไปกันดูบ้างนะครับ อย่างเข้าเว็บไซต์เนี่ยอย่างเว็บ Droidsans นะครับไถข่าวลงไปดูนะครับ ก็รู้สึกว่าลื่นไหลนะ 540 Hz นี่คือมันก็ลื่นอยู่แล้วแหละ แล้วก็สีสันการแสดงผลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมสีดูค่อนข้างคมชัดมากๆนะครับ ยังคลิกเข้าไปดูข่าวแบบนี้ ก็ลื่นสบายตาดีนะครับผมสีขาวเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าสว่างจนแสบตานะ ส่วนถ้าในกรณีเรามาดู YouTube กันบ้างนะครับผมอย่างดูคลิปคอมคราฟนะครับ การแสดงสีสันก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ดูเป็นแบบภาพตัวเอง <laughs> กำลังอธิบายโน่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่การเคลื่อนไหวต่างๆก็ใช้ได้นะครับแต่ให้เพื่อนๆดูนิดนึงในคลิปนี้นะครับที่ตัวหน้าจอโน้ตบุ๊กมันนำสนิทปิดอยู่เนี่ยก็คือภาพเนี่ยจะแอบเป็นริ้วๆปื้นๆนิดหนึ่งนะตรงนี้เป็นสีดำไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราได้ลอง calibrate ตัวหน้าจอ ZOWIE ตัวนี้ด้วยนะครับผมด้วยตัว Spyder X Elite นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าก่อนแล้วก็หลัง calibrate เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้คือภาพก่อน calibrate นะผมให้ดูหน้าไอ้นี่บอลคิ้วขมวดตรงนี้นะครับกับหน้า Blackpink Lisa นะนี่สีก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือภาพ Standard นะครับแล้วก็ถ้ามาดูภาพหลัง calibrate ไปแล้วบ้างปึ๊บ โอ้โห สีนี่ต่างกันมากเลยนะเนี่ย ดูลิซ่าก็ได้นะครับก่อนหลัง ก่อนหลัง พอ calibrate ออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยคือสีค่อนข้างดีขึ้นชัดเจนนะครับเป็นเพราะว่าเขาใช้ตัว Vivid Color Film นะครับช่วยปรับปรุงคุณภาพสีให้ดีกว่าหน้าจอ TN ทั่วไปเนี่ยถึง 35% เลยนะอันนี้ก็คือรู้สึกได้เลยว่าดูข้างๆเนี่ยก็ยังพอดูได้นะครับไม่เหมือนพวก TN ทั่วไปที่ดูข้างๆแล้วจะซีดไปหมดนั่นเองซึ่งผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอเนี่ยไอ้บอลประทับใจมากนะครับก็คือเกิน 100% sRGB ไปเลยนะส่วนค่า NTSC เนี่ยอยู่ที่ 90% Adobe RGB 92% แล้วก็ DCI-P3 นะครับสูงถึง 96% กันเลยทีเดียวนะเรียกได้ว่าพวก Panel IPS OLED บางตัวยังอายเลย สรุปนะครับผมว่ากันตามตรงนะครับตอนที่ไอ้บอลได้ตัวจอ 540 Hz ตัวนี้มานะครับตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าโอ้โหมันจะเวอร์ไปหรือเปล่านะครับมันจะต่างจากพวกจอ 240 Hz ขนาดนั้นเลยเหรอมันจะแบบเห็นภาพชัดไหมนะครับซึ่งพอได้เอามาใช้งานจริงๆรู้สึกได้เลยว่ามันสบายตาตอบสนองเร็วมากๆก็คือลื่นตาสุดๆนะไม่น่าเชื่อว่าหน้าจอ refresh rate 540 Hz นี่เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกแตกต่างจากพวก 240 Hz 360 Hz ได้ต้องลองมาสัมผัสเองอะถึงจะเข้าใจแล้วก็การที่จะเล่นเกมให้ได้ frame rate 540 Hz นี่เนี่ยบนความละเอียด Full HD นะผมไม่ใช่การ์ดจอทั่วไปจะทำได้นะต้องเป็นการ์ดจอที่แรงระดับหนึ่งนะครับอย่างพวก RTX 4070 4080 หรือว่า 4090 ไปเลยนะผมถึงจะเหมาะสมเอามาใช้งานกับพวกหน้าจอระดับนี้นะแน่นอนว่าเจ้าตัวหน้าจอ BenQ ZOWIE นี้นะครับ segment เขาชัดเจนมากๆนะก็คือสำหรับนักกีฬา e-sport โดยเฉพาะ แล้วก็อีกอย่างที่ดีมากๆนะครับสำหรับจอ ZOWIE ตัวนี้นะก็คือในเรื่องของดีไซน์เนี่ยที่มัน clean สะอาดตาสุดๆนะครับไม่มีโลโก้หรือว่าปุ่มกดด้านหน้าให้หงุดหงิดสายตา มี hood คอยบังแสงหน้าจอค่อนข้างไม่ให้มากระทบที่หน้าจอของเรานะครับ รวมถึงว่าตั้งค่าหน้าจออะไรต่างๆนะครับสามารถกดปุ่มตัว Hub ได้เลยนะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้ถึง 3 โปรไฟล์นะ setting ไว้เลยว่าเราจะใช้โปรไฟล์แบบไหนนะครับเกม Counter ใช้โปรไฟล์นี้เกม Valorant ใช้โปรไฟล์นี้ก็อยู่ที่เราตั้งค่าเลยนะซึ่งเราสามารถ Export โปรไฟล์เนี่ยไปใช้กับจอ ZOWIE ตัวอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมส่วนข้อสังเกตของเขานะครับจากที่ใช้งานมานะเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของความละเอียดหน้าจอที่แค่ Full HD เท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราดูคลิป YouTube เนี่ยแบบเต็มหน้าจอก็ดูปกติภาพไม่แตกอะไรนะครับแต่ถ้าเราดูแบบภาพเล็กๆอย่างเงี้ยแบบภาพไม่เต็มจอเนี่ยรู้สึกว่าตัวอักษรที่อยู่ในคลิปเนี่ยมันจะอ่านค่อนข้างยากนะอาจจะมีแตกๆบ้างนิดหน่อยอย่างที่2นะครับก็คือในเรื่องของ panel หน้าจอนะผมอย่างที่ทราบกันไปก็คือเขาเป็น panel TN นะครับทำให้มุมมองของภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากเหมือนพวก VA หรือว่า IPS ทั่วไปนั่นเองอย่างที่3นะครับในเรื่องของสีสันหน้าจอเนี่ยถ้าเป็นแบบค่าเดิมๆที่มาจากโรงงานเลยนะผมเป็นโปรไฟล์ Gamer 1 Gamer 2 Gamer 3เนี่ยสีสันของเขาเนี่ยมันจะดูแบบซีดๆจืดๆนิดนึงนะผมไม่ได้สดเท่าพวกหน้าจอ gaming ตัวอื่นๆนะครับแต่ว่าถ้าเอามา calibrate ปุ๊บโอ้โหบอกเลยว่าเป็นจอเทพใช้งานตัดต่อทำกราฟิกได้เลยนะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะผมข้อที่4นะคือในเรื่องของ ราคานั่นเองนะผมบอกเลยว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวจอ benq zowie ตัวนี้นะครับรหัส XL2586X จะมีราคาอยู่ที่ 39,900 บาทด้วยกันนะเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับเกมเมอร์กระเป๋าหนักหรือว่านักกีฬา e-sport มืออาชีพจริงๆนะถ้าใครที่แบบงบไหวคอมสเปคแรงถึงแล้วก็อยากได้ประสบการณ์ gaming จริงๆจังๆแล้วก็บอกเลยว่าต้องโดนเจ้าตัวนี้แล้วล่ะครบจบอิ่มๆในตัวเดียวเลยนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวเจ้าตัวจอ benq zowie ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคากันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมบอลคอมคราฟขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม